เมื่อในเกมมีเทพเจ้า
ผมกำลังลงเขาอยู่พี่มันยิงผม
<laughs>
พี่ใบไม้ไปช่วยเขาสิพี่ใบไม้
ไม่รู้อ่ะพี่จะช่วยทันไหมเนี่ย พี่จะโดนเกเฮ้ย
บอด
เฮ้ย
อ้าวพี่ใบไม้
แล้วเจอคนหรือบอทเนี่ย
ลาก่อนนะ เป็นไรอ่ะ
น้องๆเขาเขาเป็นคนหรือเขาเป็นบอท
โปเหรอ
เขาเป็น
เป็นคน
เขาเป็นโปรเขาเป็นโปรเปล่า
เอ้ย
แต่เขาโคตรเขาโคตรคมอ่ะพี่
โปโปไม่ใช่ละ
เอ้า
อ้อหมดตี้เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เอ้า
โอ้โห
ว่าแล้วมันมันอยู่ไหน รายงานแม่งเลย
ไอ้บ้าเอ้ย
ใช้
<laughs> ก็ว่าอย่ามันยิงพี่อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว รายงานมันก่อนมันใช้โปรแบบ
ไอ้บ้า ยิงหัวพี่สังเกต เคลื่อนที่ผิดปกติเอาแบนหมดเลยนะเอามึง
น่ะดูดิ
ไอ้บ้าเอ้ย
ยิงหัวสังเกต
ขนาดเจอบอทยังเล่นโปร
Killing spree!